สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะพามาปรับตั้งเบรกหลังครับผมข้างซ้ายนะครับเป็น vespa เอ ร้อยยี่สิบห้า S Sprint นะครับ คันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเบรกจมเบรกลึกเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับผม ครับเดี๋ยวมา ดูวิธีการปรับง่ายๆนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้เราก็มีเครื่องมือเบอร์สิบ แบบนี้นะครับสองตัวนะครับผม ปกติถ้ารถธรรมดานะครับผม เหมือนอย่างไอ้เจ้าตัวสกูปปี้ครับมันจะหมุนเข้าไปได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ แต่คันนี้ก็ จะมี น็อตล็อกนะครับผมอยู่ด้านในหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราหมุนเลยก็ไม่ได้นะครับมันก็จะ หมุนไม่ไปนะครับหมุนไปหมุนมาเกลียวตัวนี้จะขาดนะครับผม ให้เราคลายตัวนี้นะครับผม ตัวด้านในขึ้นหมุน ขึ้นด้านบนนะครับผม ครับค่อยๆขยับขึ้นด้านบนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวล็อกของมันนะครับตรงนี้นะครับนี่ คลายออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราขยับให้เจ้าก้ามเบรกแล้วก็หมุนตัวหลัง เข้าไปนะครับ ครับขันเข้าไป เดี๋ยวเราก็มากำเบรกดูนะครับว่าเรา จะเอาความ ฟิตความลึกเท่าไหร่นะครับผม ครับตัวนี้ก็พอดีนะครับผม ครับหลังจากนั้นให้เรามาหมุนล้อดูนะครับว่ามันฝืดหรือเปล่านะครับผม ถ้ามันไม่ฝืดก็ แสดงว่า โอเคครับ แล้วก็มาล็อกนะครับคราวนี้ เพิ่ม ขันตัวในลงล่างนะครับผม ก็ง่ายๆครับวิธีปรับตั้งเบรกไม่ต้องไปเข้าศูนย์ให้ยุ่งยากนะครับผม ก็ล็อกพอตึงๆมือนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับวิธีปรับตั้งเบรกครับผม สำหรับ vespa หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S Sprint นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ